สวัสดีครับ วันนี้บิรุซังก็จะพาทุกท่านมาดู festival อีกหนึ่งอันของญี่ปุ่นนะ ซึ่งอันนั้นเขาเรียกว่าเทศกาลรำวงบ้งโอโดรินั่นเอง คำว่ารำวงบ้งโอโดริมันก็มาจากคำว่าบ้งนั่นแหละ เขาจะรำกันช่วงที่เป็น ช่วงเขาเรียกว่าโอบงก็คือเทศกาลเชงเม้งของญี่ปุ่นนั่นเอง ก็คือคล้ายๆว่าคล้ายๆเชงเม้งของจีนคือว่าพอถึงช่วงเนี้ยเขาก็จะมีบรรพบุรุษวิญญาณบรรพบุรุษเนี่ยกลับเข้ามาหาเราใช่ไหมเราก็จะทำการไหว้ไปทำการทำความสะอาดศาลเจ้าหรือว่ามีการลอยกระทงด้วยญี่ปุ่นก็มีลอยกระทงนะไม่ใช่เมืองไทยมีอันเดียวนะเราก็จะลอยกระทงความเชื่อของการลอยกระทงก็คล้ายๆกับเมืองไทย แต่ต่างกันคือว่าลอยกระทงเพื่ออุทิศให้กับดวงวิญญาณที่ ของบรรพบุรุษที่มารับส่วนบุญจากของเรานะ ช่วงนี้เขาจะมีเทศกาลต่างๆเลยอย่างเช่น การจุดพลุเป็นต้น จุดพลุนี่เขาไม่จุดตอนปีใหม่นะ ถ้าเมืองไทยจุดตอนปีใหม่ใช่ไหมถ้าเกิดใครอยากมาดูพลุปีใหม่ที่ญี่ปุ่นเขาไม่ต้องมาเพราะว่าไม่มีเขาจะจุดพลุกันหน้าร้อนเท่านั้นนะช่วงโอบงนี่แหละ แล้วนอกจากพลุเขาก็จะมีรำวงอีกรำวงนั่นคือรำวงบ้งโอโดรินั่นเอง ชื่อก็บอกเลยก็คือคำว่าโอโดริแปลว่ารำวงบ้งก็คือมาจากเทศกาลโอบงก็คือรำวงเทศกาลโอบงนั่นเอง การรำวงบ้งโอโดริเนี่ยเขาก็จะรำวงแบบสไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วก็จะแล้วแต่ภูมิภาค แต่ละภูมิภาคก็จะมีการรำวงตามสไตล์ที่แตกต่างกัน มาจาก พื้นฐานของ กิจกรรมของภาคนั้นๆอย่างเช่นเกษตรกรรมก็มีการบอกว่า จับปลาปลูกข้าวหรือว่าซักเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยท่าทางก็จะออกมาเป็นแบบนั้นกัน ตอนนี้บิวซังต้องรีบไปแล้วล่ะเพราะว่าเขาเริ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารำวงบ้งโอโดริเป็นอย่างไร ลืมบอกไปนะว่างานรำวงบ้งโอโดริวันที่มีบิวซังมานี่นะจัดที่รปปงงิฮิลส์นะหน้า สถานีโทรทัศน์ทีวีอาซาฮินะซึ่งบิวซังเคยพามาเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะไปดูในคลิปรปปงงิได้นะตอนนี้ก็มาจัดกันตรงลานหน้าทีวีอาซาฮินะ นี่ตรงนี้เขาก็มีเป็นแบบว่าโคมซุ้มโคมให้แบบว่าถ่ายรูปกันด้วย ทุกคนก็จะบอกว่ามาถ่ายรูปกันตรงนี้ต่อคิวยาวมากขอบอก กว่าได้ถ่ายแต่รูปนี่ต่อคิวยาวนานมากๆ ฝั่งนู้นนะจะเห็น หอโตเกียวทาวเวอร์นะ แล้วก็อันนี้คือถนนรปปงงิใช่ไหมเขาก็จะติดไฟเป็นโคมไฟเนี่ยตามท้องถนนมาเหมือนญี่ปุ่นเป๊ะๆเลย อันนี้ก็อยู่ด้านร้านหลุยส์วิตตองนะหลุยส์วิตตองเขาก็จะแบบว่าแต่งเป็นรูปลูกโลกอะไรของเขาเนี่ยซึ่งคิดว่ามันก็เข้ากับสถานการณ์ดูแล้วมันกลมกลืนอ่ะ ก่อนที่จะมา เจอโคมตรงนี้ เนี่ยนี่นะก็จะเป็นลานรำวงนะซึ่งเขาก็จะมีตรงกลางเนี่ยเขาจะเรียกว่ายากุรินะ เขาก็ทำจากไม้จากอะไรพวกนี้แหละตั้งขึ้นมาเป็นประลัมพิธีตรงกลางแล้วก็จะมีกลองมีอะไรอยู่ข้างบนเนี่ยสำหรับให้พวกนักดนตรีไปเล่นข้างบนนะแล้วก็ส่วนพิธีกรหรือว่าจะเป็น ครูสอนเต้นรำหรือว่าคนที่นำรำเนี่ยเขาก็จะรำรอบๆวงข้างในตรงนี้นะส่วนคนที่มาร่วมงานเนี่ยเขาก็จะรำรอบๆประลัมพิธีข้างล่างอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นประลัมพิธีจากยางงูรีเนี่ยเขาก็จะมีโคมแดงๆคาดติดไปกับ ผนังตึกแบบนี้แล้วตรงรอบๆเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเป็นงานออกร้านขายของขายอะไรอย่างเงี้ยขายอาหารอะไรเงี้ยให้เข้าไปซื้อได้ และส่วนใหญ่ที่เข้ามาในงานนี้นะเขาก็จะแต่งกายด้วยยูคาตะ นี่เห็นไหมแต่งเป็นยูคาตะ ฝรั่งก็แต่งนะ แต่งยูคาตะมารำวงบ้งโอโดริกันนี่อย่างนี้เลย นี่อันนี้เราถ่ายไปที่ยางงูระเลยนะ
すいません、お時間の方も迫っておりますので、
ข้างบนเขาก็จะมีแบบว่า
東京音頭はいけるという話はあるんですが、いかがですか？それではアンコールとして、じゃあ東京音頭、今一度。
วงดนตรีมีกลองเล่น
雲の上から先を見ればきっと国際通り欅坂、宇宙へ仲も笑ってる。森池から桜坂、世界に羽ばたく移ろは幸せいっぱいの人、それよいよいよいそれよいよいよい、ふれあい広場アリーナは今日も笑顔があふれてる。世界が交わる移ろはときめきいっぱいの人、それよいよいよいそれよいよいよい。
月が出た出た、月が出た。うちの山を上に入れた。あまり煙突が高いので、さぞやお月さん煙たかろさのよいよい。大丈夫、お客さんいっぱいいますから、しっかり言ってくださいね。頑張ってください。ああ、彼方に眺める東京、愛を語らう二人には東京が聞こえるよ。
さあ、素晴らしいお姿をご披露いただきました。豊島電池白山大子さんにどうぞ今一度盛大な拍手をお送りください。お楽しみいただいていらっしゃいますでしょうか。今年の六本木ヒルズ盆踊りでは、東北地方に伝わります伝統芸能をご紹介することで、
รำวงบ้งโอโดริก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้นะเขาก็มีตั้งแต่5โมงเย็นถึง2ทุ่มนะ3ชั่วโมงเต็มๆเลยนะก็ยืนอยู่ตรงนี้แบบโอ้อยู่แล้วมันมากอยากเข้าไปเต้นด้วยนะจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติมีคนมาด้วยนะฝากกล้องฝากของบิวซังลงไปเต้นเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้มาคนเดียวก็เลยไม่ได้เต้นนะ มีทั้งฝรั่งทั้งคนญี่ปุ่นแบบใส่ชุดยูคาตะมาแล้วก็เต้นเต็มไปหมดเลยและเนื้อหาของเพลงที่เขามีเนี่ยนะก็คืออย่างที่บอกไปตอนแรกคือเขาจะทำตามแหล่ง ของพื้นคนในพื้นที่นั้นใช่ไหมล่ะพื้นที่นี้คือพื้นที่รปปงหยิบเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีรปปงหยิบบุชิด้วยก็จะกล่าวถึงประมาณว่าinternational เพราะว่าย่านนี้เป็นย่านที่มีคนต่างชาติอยู่เยอะก็จะพูดถึงเรื่อง คนต่างชาติที่อาศัยอยู่ในนี้อะไรเงี้ย ก็ฟังไม่ได้ออกหมดนะก็ประมาณเท่านั้นพอแล้วก็มีเพลงอันนึงที่บิวซังชอบมากเลยคือเพลงทังโคบุชินะโอ้นี้แบบสุดยอดมากชอบจริงๆสำหรับคลิปหน้านะบิวซังจะพาไปทำอะไรไปชมอะไรที่ไหนอย่างไรติดตามตอนต่อไปวันนี้กลับบ้านก่อนละ